นี่มันเป็นน้ำเบรกนะทุกคน นี่เย็ดเลอแสบตาชิบหายเลยครับมึงน้องโอ้โหเตรียมกราฟจัดนะครับเปิด นี่เย็ดเคดูที่ยึดท่อดิครับโอ้โหโคตรจ้าบเลยครับ DIY โอ้โห คนไทยสุดอยู่แล้วครับน้องๆเดชอยุธยา เดชอยุธยานะครับ โอ้โหดูเดชโอ้โห เคนากิระหอยอ่ะ
ลั่นหมดเลย
ซ่อมอันนี้ว่าเอาอันนี้ว่าเอาอันนี้ว่า
ผมนึกว่าไทย
ท่านท้ายซ่อม
โอ้โห โอ้โห
กราบสวัสดีวัยรุ่นโหลดเตี้ยอเมริกาทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับ วันนี้เรามานอกสถานที่นะครับน้อง FC 1ฮะพี่วิวมาหาหน่อยครับ คิดถึง อ่ะก็จัดให้นะครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็มาหากันนะฮะถ้าอยู่ไกลก็ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับถ้าเกิดไปได้ก็ไปนะไปไม่ได้กูก็ไม่ไปนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดต รถที่แบบว่าเป็นดราม่าใช่ไหมพี่น็อต ที่ว่าเป็นดราม่าครับไม่รู้พวกมึงจะดราม่าทำไม เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับก็รถใครเขาจะแต่งอะไรยังไงก็เรื่องของเขาครับไม่ใช่รถของมึงนะครับผมเขาไม่ได้ขอตังค์มึงนะฮะ เขาแต่งอะไรก็เรื่องของเขานะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับผมมา บุ๊กชื่ออะไรนะ
นัดสอตอครับ
น็อตสอตอเยดโดสอตอแปลว่าอะไร
ส้นตีนครับ
ส้นตีนนะครับผมโอ้โหเต็มกราฟจับพี่น็อตขับเวฟ110i นะครับผมคันนี้นะฮะก็เคยออกคลิปเราหลายรอบแล้วแหละวันนี้ก็คิดถึงนะฮะ ก็อยากมาหานะฮะโอ้โหดูหน้าตานะครับอันหล่อเหลาเอาการของพี่น็อตนะฮะ โคตรหล่อคนไลค์เป็นพันนะบอกเลยคนไลค์เป็นพัน ฝาก Facebook อีกทีนึงชื่ออะไรนะน็อตอะไรนะ
น็อตสอตอครับ
น็อตสอตอนะครับนี่อัปเดตคันนี้หน่อยมันไปถึงไหนแล้วมันต่างจากคลิปก่อนยังไงบ้าง
ชุดล้อครับ
ชุดล้อเลยนะครับผมมา ชุดล้อนะฮะโอ้โห
ตอนนั้นสีดำใช่ไหมครับ
อ๋อสีดำพี่จำไม่ได้เหมือนกันเนาะเด้
ครับแล้วก็เอาสีดำ ไปพ่นเป็นสีเป็นสี
สีส้มเหรอ
ใช่ครับ
สีส้มนี้
ครับ
ไหน
แล้วก็เอาสีส้ม
เอาสีส้ม
ไปเปลี่ยนกับสีแดง ก็เลยเป็น
สีนี้
ครับ
สรุปว่าสลับสับเปลี่ยนกันมาจนมาเป็นอันนี้
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
เดี๋ยวให้ดูฝาดรัมเบรกหน่อย คันนี้มันเป็นน้ำเบรกนะทุกคน นี่เย็ดเลอแสบตาชิบหายเลยครับมึงน้องโอ้โหเตรียมกราฟจัดนะครับเปิดดูดิ ตัดบางคน
ครับ
คลิปนั้นยังไม่ได้ตัดเหรอ
น่าจะตัดแล้ว
เหรอ
ครับ
ตัดแล้วหรือยัง น่าจะตัดแล้วแหละจำไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่บางคนโอ้โหดองแดงมากเลยครับทุกคนดูดิ นี่อันนี้คือการไล่บอลนะครับทุกคนที่เห็นมันสั่นอย่างงี้ก็คือปกติดีนะครับคลิปก่อนเป็นสีอะไรนะน็อตเขียวไหม
เขียวครับ
สีเขียวใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราขาดพ่นสีใหม่ละ
ไม่ครับอันนี้ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาใหม่เลยใช่ไหม
ครับ50 บาทครับ
50 บาทเฮ้ยทำไมถุงเลยวะ
มือสอง
อ๋อมือสองนะครับโอ้โห
แล้วก็ขอบ
โล
1.4 ครับ
1.4 ของบันไซนะครับโอ้โหทำไมแก้มเตี้ยมากเลย
40/80 ครับ
40 80 เบอร์อะไรวะเนี่ยถ้าเกิดเป็นเบอร์165อย่างงี้ไหม
ใช่ครับ
165 175อย่างงี้ป่ะ
ครับ
นี่นะครับ45/80แล้วกันเนี่ยเอาประมาณนี้นะครับผมโอ้โหข้างหน้าโคตรเตี้ยเลยพี่น็อตจำได้ไหมว่าคันนี้โหลดหน้ากี่นิ้วเนี่ย
ครับ ประมาณ2 นิ้ว
2 นิ้วเนาะ
ครับ
เตี้ยมากเลยนะ น็อตนั่งให้ดูหน่อยน็อตสูงเท่าไหร่น็อต
100 เกือบ 180ครับ
เย็ดโดความสูงแบบพอดีครับผมพอดีกับหน้าตานะฮะ หน้าตาก็หล่อเหลากันนะเนี่ยทรงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับโอ้โห มันได้อ่ะมันได้อ่ะ เฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาแต่งทรงแบบเนี้ยแบบรื้อออกเยอะๆแบบน็อตเนี่ยเขาเรียกทรงอะไรทรง A ไหมหรืออะไร
แต่งตัวหรือแต่งรถครับ
แต่งรถครับแต่งรถไม่ใช่แต่งตัวครับไม่เกี่ยวกัน
ทรงเชงครับ
ทรงเชงใช่ไหมเขาเรียกอ๋อหรือว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทรง A ไหมเกี่ยวไหมไม่ใช่
ไม่ครับ
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมโอเคโอเค
แล้วก็ท่อครับ
ท่อเปลี่ยนใหม่เหรอ
ครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ตอนนั้นเป็นท่อโบ
อ๋อเดชยุทธยา
แล้วก็เลยไปสับมาเมื่อวานครับเป็นเดชยา
อ๋อ คลิปก่อนเป็นท่ออะไรนะน็อต
ก็ท่อเดชครับ
เอาเหรอ
ใบเก่าเลยครับ
ไม่เก่าแล้วเนี่ยแต่เมื่อวานไปสับของอะไรมานะเมื่อวานนะที่ว่า
ตอนนั้นมันเป็นท่อโบครับโบสวนดอกไม้ก็เลยเอา
โบโซนออกไม้
โบสวนดอกไม้ไปสับเดชยุทธยาครับ
โอ้โหแล้วทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคน นี่เย็ดเคดูที่ยึดท่อดิครับโอ้โหโคตรจ้าบเลยครับ DIY โอ้โหคนไทยสุดอยู่แล้วครับน้องๆเย็ดเคเต็มกราฟจัดอ่ะโอ้โห โหน้ำเหนือครับไอ้อันเนี้ยน้ำเหนือเลยโอ้โหกูยังชอบอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
แล้วก็ ไทยประดิษฐ์ครับ
ไทยประดิษฐ์คือ อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ตอนขี่ท่อมันหลุดครับก็เลยเอาสปริงยึด
ท่อมันหลุด
ครับ
สปริงยึดแล้วทำไมเราไม่ยึดตัวเดียวอ่ะ
ตัวนี้มันยาวครับ
ตัวนี้มันยาว
ครับ
หาตัวสั้นไม่ได้
ตัวนี้มันสั้นครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เลยทำแบบนี้
ครับ
เย็ดเค DIY ทั้งคันนะครับน้องโอ้โห นี่ไม่เสียแรงที่มาหาเลยนะครับโอ้โหถือว่าคุ้มกับค่าน้ำมันที่มาหามากเลยนะฮะ อะไรครับทำไมมันหลุดอย่างเงี้ยทำไมมันงองแงงอย่างเงี้ย
มันแตกครับ
มันแตกทำไมอ่ะไปโดดไปยกมาเหรอ
ไม่ครับมันเอียงรถครับมันซ่อมรถมันซ่อมมันเนี่ย
อ๋อ อ๋อมัน
ชุดคลัตช์ก็เลยเอียงรถ
เหรอแล้วมันแปะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันประกอบเข้าไม่ได้เหรอทีเนี้ย
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
มันหาไม่เจอครับ
มันหาไม่เจอนะฮะโอ้โห
แล้วก็เบาะครับ
เบาะเราเปลี่ยนใหม่เหรอเนี่ย
ครับ
อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยเบาะแบบเนี้ยเขาเรียกเบาะทรงอะไรน็อต
ทรงเชงครับ
เบาะทรงเชง
ครับ
เขาเรียกเบาะทรงสนามอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับแต่ทรงสนามจะปาดเรียบเลยครับ
อ๋อเรียบเลยเหรอ
ครับ
จะเป็นแบบเหมือนแผ่นกระดานเลยใช่ไหมแต่นี่ยังไม่บางเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังมีบางกว่านี้เหรอน็อต
มีครับ
เย็ดเคอ่ะอันนี้เป็นเบาะทรงเชงนะครับผมเขาเรียกของอะไร
ซื้อจากลาซาด้าครับ
Lazada อ๋อไปรุ่น Lazada นะครับกี่บาท
300 300 300ครับ
300ไปหาซื้อใน Lazada ได้นะครับ ต่อมา เอ้ยชุดล้อหลังคลิปนั้นเป็นสีอะไรนะน็อต
ส้ม
สีส้มเหรอสีส้มพ่นเองหรือเปล่า
ครับ ครับ
เหรอ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วยางหลังเบอร์อะไรครับพี่น็อต
45/8 90ครับ
45/90ก็ใหญ่กว่าด้านหน้านิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับอ๋อประมาณนี้ โอ้ เล็กโคตรอะ
แล้วก็ อาร์มครับอาร์มย่น
อาร์มย่นเราเปลี่ยนใหม่เหรอ
ใช่ครับอาร์มหนุ่ยย่น
คลิปก่อนเป็นอาร์มอะไรวะ
อาร์ม อาร์มยนต์นี่แหละครับแต่จำไม่ได้
จำไม่ได้ ใช่ใช่เป็นอาร์มย่นยี่ห้อหนึ่งนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วดูนะครับมันจะโอ้โหอะไรขนาดเนี้ย จริงๆนี่คือของเดิมมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปเจียให้มันลึกเข้าไปอีกใช่ไหมเนี่ยน็อต
ไม่ครับ
มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เย็ดเข้โคตรยาวดูดิ
แล้วก็ตัด คานครับ
ทำไมอ่ะถ้าไปตัดมันทำไมอ่ะ
ถ้าเอาพวกนี้ออกครับมันจะย่นสุดได้ถึงนี้แล้วแต่อันนี้ผมไม่ได้ตัดครับ
อ๋อ นี่เราเจียออกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรอยเจียเห็นไหม โอ้โหจะเอาโคตรย่นเลยนะครับทุกคนเย็ดเคทำไมถึงชอบย่นนะน็อต
มันจะได้แบบ มี ยังไงวะ <laughs> มัน
คือเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีผลกับการขับขี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋
มันจะดีดกว่าอันยืดครับ
อมันดีกว่าอาร์มยืดเอาง่ายๆนะครับผม ของมันไม่ถึงใช่ไหมอาร์มยืดอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องใช้อาร์มย่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เย็ดเคเอ้ยแล้วโช้คนี่เราไม่ห่อแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
โอ้ห่อไม่ทันนั่นแหละเละแล้วสภาพอย่างเงี้ยดูนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ผ่านสมรภูมิมาแบบอย่างเยอะครับทุกคนดูดิเฮ้ยเราไปพ่นสีมันหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเกาะ ไม่ครับ
เฮ้ยเอามาอ๋อนี่มันรอยห่อนี่หว่า
ใช่ครับ
และแกะออกไม่หมดด้วยนะ โอ้โหเต็มกราฟจัดอะครับผม
แล้วก็สเตอร์ครับ
สเตอร์มาเดี๋ยว สเตอร์เบอร์อะไรครับพี่น็อต
25 15 25ครับ
15 25นะครับ เท่ากับคลิปก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เท่า
คลิปก่อน14 26ครับ
อ๋อนี่เล็กลงเหรอ ทดลงมาอีกเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ยืนหน้า15
อ๋อแล้วอัตราเร่งเป็นไงครับต่างจากเดิมเยอะไหม
ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมนี่ช่วงต้นหรือช่วงปลายครับ
ทั้งต้นทั้งปลายครับ
ทั้งต้นทั้งปลายเลยใช่ไหม
ครับ ตอนนั้นใส่14 25ตัด800 เมตรครับ
ตัดในตอน800 เมตร
ครับ
แล้วพอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ล่ะ
ไม่ตัดครับ
ไม่ตัดเลย
ครับยังไม่ไล่อยู่
โอเค ก็คือมันยืดได้อีกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเครื่องเราทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่ครับซ่อมแค่ชุดคลัตช์ครับ
ชุดคลัตช์เป็นอะไรอ่ะ
คลัตช์ลื่นครับ
คลัตช์ลื่นนะครับผมแสดงว่าดีดบ่อยใช่ไหมเนี่ย นี่
<laughs> ยกล้อไป
เย็ดเค เอ้ยเคยจับจีไหมคันนี้
เคยครับ
เป็นไงเป็นไง
143 GPS ครับ
143 GPS เย็ดเคเฮ้ยเครื่องทำอะไรบ้างนะ บอกเพื่อนๆอีกทีนึง
53ชักเดิม
53ชักเดิม
กล่องเดิม
กล่องเดิม
ท่อนล่างมีแค่แผ่นกดคลัตช์ครับ
อ๋อก็คือเอาง่ายๆคือเปลี่ยนลูก53แล้วก็แผ่นกดคลัตช์ กล่องนี้ไม่ได้ remap ใช่ไหม
ไม่ครับ
เดิมๆเลย
ครับ
โอเคประมาณนี้นะครับโอ้โห143ก็มันก็ไม่รู้นะก็ดูเอานะ รถมันก็เบาอ่ะ นี่นะ นี่นะ
แล้วก็เพิ่มเติมอีกครับ
เพิ่มเติมอะไรอีกครับพี่น็อตยังไม่หมดอีกเหรอครับคันนี้ เย็ดเคถังมีเนียมใครบ้างน้องก็เขาจ้าเลย ทำไมต้องใส่อ่ะ
เพื่อความเบาครับ
เพื่อความเบานะครับโอ้โหน็อตเอ้ย มันจะไม่เบาได้ไงน็อตเอ้ยจอไปไหนครับ ไฟหน้าเหลือแต่เนี่ยขอบอ่ะ บางโคนยังตัดออกอ่ะ เบรกหลังไม่มีครับยางรองโอ้โหไม่มีครับผม ไม่มีอีกครับผมที่กูชี้นี่ก็คือไม่มีเลยนะครับพักตาหลังก็ไม่มีนะฮะขยับมาเป็นถังมิเนียมนะฮะเพื่อไล่เบา
ครับ น้ำมันE85ครับ
อ๋อไล่ E85 ด้วยคันนี้ถ้าเกิดเขาไล่ E85 เงี้ยหมดเยอะไหมน็อต
ไม่ครับเปลี่ยนแค่หัวฉีดครับ
เปลี่ยนแค่หัวฉีดก็จบเลย
ครับ
อ๋อก็คือเขามีแบบสำเร็จมาให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ หาน้ำมันยากไหม E85 เนี่ย
ตามปั๊มเลยครับแต่บางปั๊มก็ไม่มีครับ
บางปั๊มก็ไม่มีบางปั๊มก็มีแล้วแต่ปั๊มด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับรถพี่น็อต ก็ถ้าเกิดมันดูแลรถดีมันก็จะสวยกว่านี้อยู่นะฮะแต่ดีที่ว่ามันไม่มีฝุ่นนะฮะ ก็รถใช้งานนะน็อตมันก็ต้องมีเปื้อนบ้าง
ใช่ครับ
นักรบย่อมมีบาดแผล โอ้โหกูอย่างชอบตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โหเป็น signature ของรถคันนี้เลยนะครับทุกคนเหยียดแค่หูยึดท่อมันโคตรจ้าบเลยว่ะ โอ้โห มีอะไรไหมพี่น็อตคันนี้
ฟังเสียงเครื่องครับ
ฟังเสียงลืมเลย สตาร์ทหน่อยเอาเบาๆก็พอนะผมเกรงใจสถานที่นะฮะ เดชอยุธยา เดชอยุธยานะครับ โอ้โหดูเดชโอ้โห อ่ะ ซอฟๆหน่อย สักดอกสองดอกดิ โอเค ตอนนี้แหละดับเลย คันนี้เป็นผ่าอะไรพี่น็อต
ครับเลยครับ
ผ่าเปิดนะครับงานของเดชอยุธยาก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ขอบคุณพี่น็อตด้วยครับผมฝาก Facebook หน่อย
น็อตสตครับ
นี่คนกดไลค์เป็นไงหลักพันครับ
3,000
เย็ดเค เต็มกราฟจัดนะครับโอ้โหพี่น็อตโอ้โห ก็คนมันหล่อครับพี่น็อตใช่ไหม
ไม่ครับ
นี่มีการถ่อมตัวนะฮะโอเคขอบคุณพี่น็อตด้วยนะครับสำหรับเวฟ110สายเชงคันนี้นะฮะก็คิดถึงก็แวะมาหากันนะครับ จะมีอัปเดตไหมคันนี้บอกทุกคนหน่อย
น่าจะ
น่าจะมี
น่าจะมีครับ
เล็กๆน้อยๆเราค่อยมาหากันใหม่แล้วกัน
ครับ
โอเคก่อนที่เราจะปิดคลิปนะผมฝากกลุ่มโคตรเอา Racing ด้วยนะครับผมมีกลุ่มเดียวนะฮะกลุ่มอื่นปลอมนะครับผมแอดมินกวนส้นด้วยนะครับผมรีบเข้าไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจก170,000 sub ก่อนเนาะแล้วเราก็แจกตอนครบ 1,000 คนนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะก็บอกเลยว่าถ้าเกิดใครพลาดคลิปใดคลิปหนึ่งไปก็อาจจะไม่ได้ของแต่งนะครับผม เพราะว่าของแจกอ่ะเรามีตลอดนะครับผมฝากกดไลค์เพจ Facebook ด้วยนะครับผมน้ำยาโคตรเอาราคาหลักสิบไม่ต้องโอนนะผมเก็บเงินปลายทางนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
มีวิชาแบบ สวัสดีแบบโกโก้ไหม พอแค่นี้แหละคัด ดูเนี่ย โอ้โหยังชอบเลยครับโอ้โห แก้ว